รู้สี่ข้อนี้จะไม่โดนหลอกในเรื่องเส้นขนาน ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอเคนะครับมาดูต่อไปข้อที่สามครับ มาดูกันครับ โอ้โหนะฮะข้อนี้จะเป็นลักษณะแบบว่า มันไม่มี อะไรที่เชื่อมต่อเลยนะครับ นอกจากมีเส้นแค่เส้นขนานสองเส้นนี้นะครับ เป็นตัวจะช่วยเราได้นะครับ โอเค นั้นวิธีการนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้หลักการเติมเส้นให้มันเป็นเส้นขนานสิ อ๋อ นี่นี่เส้นนี้เส้นนี้ ต่ออีกนิดนึงได้ไหม ขอต่อได้ไหม ต่อนิดนึง อ่าเนี่ยเป็นเส้นขนานแล้วเนี่ย กลายเป็นสามเหลี่ยม เฮ้ย ช่วยไหม อ่ะยังยังยังนี่เส้นขนานเนาะ อันนี้เส้นตัดนะครับ นี่เส้นขนานอีกเส้นหนึ่งสีแดงนะครับ เส้นขนานนะ โอเค เติมเติมเส้นตัดหน่อย เติมเส้นตัด อ๋อ เราจะใช้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับห้าสิบหกครับ เอาห้าสิบหกเข้าไปใน สามเหลี่ยมได้ไหม เออ นะฮะ ก็มันจะใช้ทฤษฎีอะไรครับ อ่า อันนี้มุมใน นะฮะ นี่คือมุมนอกนะฮะ อ่า ผลบวกมุมภายในคงไม่ได้ เอามุมใน เท่ากับมุมนอกแล้วกันข้างเดียวกันนะ นั้นห้าหกส่งไปไว้ตรงนี้นะฮะ ได้ห้าสิบหกตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ เออ เป้าหมายอยู่ไหน เป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ลืมถามว่ามุม D dog เท่าไหร่นะฮะ <laughs> เป้าหมายคือหาหาค่า x ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ อ๋อ จบละ จบละ เออ มันมีสองวิธีนะครับ ก็คือมุมภายในสามเหลี่ยมบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม ก็หามุมนี้ได้นะครับ แต่มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ ก็ใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมนี่แหละ แต่จะใช้ทฤษฎีมุมภายนอกของสามเหลี่ยม นี่คือมุมนอกนะ มุม x นะฮะ เท่ากับผลบวกของมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกัน ที่ไม่ใช่มุมประชิดนะ มุมหนึ่งกับมุมสองบวกกันนะครับ นั้นมุม x นะ มุมภายนอกนะฮะ มุมภายนอก เท่ากับผลบวกมุมภายในที่อยู่ตรงข้าม ก็คือมุมหนึ่งบวกมุมสอง โอ้โห ข้อนี้ x เลยตอบเท่าไหร่ครับ มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามนะฮะ ตรงข้ามคือ แปดสิบสองนะก็ห้าสิบสองจับบวกกันที่ไม่ใช่มุมประชิดนะ เราไม่เอามุมประชิด ห้าสิบหก มาบวกแปดสิบสอง คำตอบเท่าไหร่ครับ บวกกันได้แปดนะฮะ ห้าบวกสามเป็นห้าบวกแปดได้สิบสามนะฮะ หนึ่งร้อย สามสิบแปดองศานั่นเอง โอเค ดูข้อที่สี่นะครับ โอ้โห เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับข้อที่สามเลย ไม่มีเส้นอะไรเชื่อมต่อกันเลยนะฮะ อืม อย่านะ อย่าเอาบวกกันนะ <laughs> บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ใช่นะฮะ อันนี้นะฮะ มันไม่ขนานกันเนาะ เส้นนี้กับเส้นนี้ไม่ขนานกัน มีเส้นนี้แค่นั้นที่ขนานกัน เอ่อ หลักการที่เราต้องการหา x ใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวเราเรา นี่ตัดตรงนี้ตรงนี้ นี่ติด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 เอ๊ะนี่คือเส้นขนานอีกอันหนึ่ง ต่อไปอีกเส้นหนึ่งอ่า แล้วก็นี่คือเส้นอะไรฮะ เส้นขนานต่อไปเลยนะ ต่อไปเลย นี่คือเส้นตัดใช่ไหมต่อไปเลยครับ ตำรวจไม่จับต่อไปเลยนะครับ อ๋ ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ให้เป็น y แล้วกันนะครับ เออสองอันนี้บวกกันได้ ร้อยแปดสิบ ใช้มุมภายในข้างเดียวกันนะครับนั้น y บวกกับ ร้อยยี่สิบหก ได้ ร้อยแปดสิบ นะดังนั้น y มีค่าเท่าไหร่ก็ร้อยยี่สิบหกไปลบ ก็น่าจะเหลือเท่าไหร่ยี่สิบหกไปลบเหลือเท่าไหร่นะ เหลือสี่นะฮะเหลือหกเหลือห้า ห้าสิบสี่องศานะฮะตอนนี้ห้าสิบสี่นะครับ จบแล้วเนี่ยนะในห้าสิบสี่ปั๊บอันนี้มันเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมเจ็ดสิบสี่องศานะห้าสิบสี่เอาไปลบสิก็จะเหลือยี่สิบองศา แล้วจากนั้นเราก็ใช้อะไรครับ มุมอะไรฮะ มุมแยงนะนี่เส้นขนานนี่เส้นขนานเนาะมุม Z จืบจืบชืบนี่ไงนี่ไงนั้น x คำตอบนะครับก็คือมุมยี่สิบองศานั่นเองโอเค